สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาพบกับแม่นายมาแชร์ แล้ววันนี้แม่นายก็มีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องผิวหน้าหมองคล้ำผิวหน้าไม่ขาวกระจ่างใส หรือใครที่มีปัญหาเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำต้องไม่พลาดคลิปนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าทำสูตรนี้ครั้งละ สิบห้า นาทีเท่านั้นค่ะ ผิวเราก็จะขาวเนียนกระจ่างใสและลดอายุผิวด้วยนะคะก่อนที่จะไปชมคลิปเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามแม่นายรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมและวิธีการทำได้เลยค่ะ
ผสมแรกเราจะใช้เป็นผงกาแฟนะคะ สามารถใช้เป็นกาแฟดำสำหรับชงแบบนี้ หรือว่าจะใช้กาแฟ three in one ก็ได้ค่ะ สูตรนี้สามารถทำได้สองตัวเลยนะคะเขาจะมีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยชะลอการเกิดริ้วรอย ช่วยเรื่องปรับสภาพผิวเราให้ขาวกระจ่างใสและเนียนนุ่มขึ้นด้วยนะคะ จะใช้ผงกาแฟประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็นโยเกิร์ตนะคะ สามารถใช้เป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาติ หรือว่าเป็นโยเกิร์ตพร้อมดื่มก็ได้ค่ะ ตัวเนื้อเขาจะค่อนข้างละเอียดนะคะ แล้วก็เขาจะช่วยเรื่องปรับสภาพผิวเราให้ขาวกระจ่างใส และจะช่วยเรื่องกระชับรูขุมขนเราได้ดีมากๆเลยค่ะ สำหรับสูตรนี้เราจะใช้โยเกิร์ตอยู่หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะสำหรับส่วนผสมต่อไปนะคะ เราจะเติมเป็นผงสมุนไพรสองตัวนี้ลงไปนะคะสำหรับตัวแรกนะคะ จะเป็นตัวผงธนาคารนะคะ อีกตัวหนึ่งจะเป็นผงแก่นมหาดนะคะสำหรับสองตัวนี้นะคะ เขาจะช่วยเรื่องปรับสภาพผิวเราให้ขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะ และจะช่วยเรื่องลดความมันส่วนเกินบนใบหน้า มีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยแห่งวัย และที่สำคัญนะคะ เขาจะช่วยเรื่องลดเม็ดสีเมลานิน เช่นลดฝ้ากระและจุดด่างดำหรือว่ารอยสิวได้ดีมากๆเลยค่ะสูตรนี้เราจะใช้ผงสมุนไพรแบบบดละเอียดแบบนี้นะคะ สามารถผสมง่ายรักษาง่ายและก็ไม่บาดผิวเราด้วยค่ะ สูตรนี้เราจะใช้เป็นผงแก่นมหาดอยู่หนึ่งช้อนชานะคะ ผงธนาคารอีกหนึ่งช้อนชาค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ สำหรับใครที่มีริ้วรอยหรือว่าผิวแห้งกร้าน ก็สามารถเติมเป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นหรือ baby oil ลงไปได้นะคะ ลงไปประมาณสักครึ่งถึงหนึ่งช้อนชานะคะคนส่วนผสมนี้ให้เข้ากันได้เลยค่ะ
สำหรับสูตรนี้สามารถหาเวลาว่างมาทำได้เลยนะคะ สามารถทำได้ทั้งกลางวันและตอนเย็นก็ได้ค่ะ จะให้ดีที่สุดนะคะ การมาร์กผิวแต่ละครั้งควรจะทำเฉพาะตอนเย็นค่ะ เพราะว่าผิวเราจะได้หลีกเลี่ยงแสงแดดด้วยค่ะ และสำหรับสูตรนี้นะคะ สามารถทำได้สัปดาห์ละ สามถึงสี่ ครั้งค่ะ ล้างทำความสะอาดผิวให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็นำตัวเนื้อครีมมาทาที่ผิวได้เลยค่ะ และสำหรับสูตรนี้นะคะ สามารถทาให้ทั่วใบหน้าและลำคอได้เลยนะคะ หรือใครที่มีผิวตรงบริเวณไหนที่มีผิวหมองคล้ำนะคะ ก็สามารถนำสูตรนี้นะคะไปมาร์กได้เลยค่ะ แต่ถ้าสำหรับใครที่มีผิวบางแพ้ง่ายให้ทดสอบก่อนใช้ด้วยนะคะ เพราะว่าลักษณะผิวแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ค่ะถ้าเราทาให้ทั่วใบหน้าและลำคอเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้มาร์กทิ้งไว้แบบนี้ประมาณสัก ยี่สิบ นาทีค่ะ หลังจากนั้นเราค่อยล้างออกด้วยสบู่หรือโฟมล้างหน้าได้ตามปกติ แต่ทุกๆวันเพื่อนๆอย่าลืมทาครีมกันแดดเพื่อปกป้องผิวเราจากแสงแดดและรังสี ยู วี ด้วยนะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่นายก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ